สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ วันนี้นะครับผมก็มีสาระดีๆนะครับมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับร้านโชห่วยนี่นะครับ แต่ไม่ใช่ของถูกดีนะ พักคอนเทนต์ถูกดีไว้ก่อนนะครับ ก็คือตัวผมเองเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับถูกดีมีมาตรฐานนะ แต่ที่จริงเนี่ยผมในช่องผมนะรีวิวในหลาย ๆ แบรนด์เลยทีเดียวก็คือ FC สนใจเรื่องไหนแบรนด์ไหนนะครับ ผมก็จะนำมารีวิวตามความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ตามข้อมูลที่ผมหามาได้เนาะได้ข่าวสารนะครับจาก FC ท่านหนึ่งนะครับที่มาศึกษาเกี่ยวกับการทำถูกดีแล้วก็แบรนด์อื่นๆที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ พี่คนนี้ที่จริงเขาติดต่อมาตั้งแต่ประมาณมีนาแล้วแหละนะครับ คือหลายเดือนผ่านมาเนิ่นนาน ซึ่งผมไม่ได้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวนี้สักที เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วอีกอย่างผมก็หาข้อมูลไม่ได้ ผมก็เลยยังไม่มาทำคอนเทนต์ในตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แบรนด์นี้ก็คือเป็นแบรนด์แมคโครอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์นะครับชื่อว่ามิตรแท้ชุมชนนั่นเองนะครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเป็นเจ้าของ 100% นะครับเห็นเงินสดทุกวันแล้วก็ได้กำไรจัดเต็มอันนี้คือสโลแกนของเขานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับมานำเสนอแล้วก็มารีวิวแล้วก็ขออนุญาตผู้บริหารจากทางแมคโครแล้วก็โปรเจกต์มิตรแท้ชุมชนด้วยนะครับที่ได้นำข้อมูลตรงนี้มาบอกกล่าวมาเล่าต่อนะครับในผ่านช่อง A&N Channel นะครับก็ขออนุญาตนะครับนะและอีกอย่างนะครับต้องบอกว่าตรงนี้นะแมคโครเองไม่ได้ว่าจ้างผมมาทำคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำความเข้าใจตรงกันไว้คือผมไปเจอในแมคโครแล้วก็มี FC นะครับมาเล่าให้ฟังในเรื่องของโครงการนี้ก็เลยอยากมาเล่าต่อในช่องผมนะครับ ซึ่งทาง แมคโครนะครับไม่ได้ว่าจ้างผมแม้แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะผมก็มารีวิวตาม ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ในส่วนที่ผมไปหาข้อมูลมาได้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของมิตรแท้ชุมชนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขออนุญาตมาอัปเดตนะครับในส่วนของบัดดี้มาร์ทนะครับที่ผมเคยนะครับได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ลงช่องนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับเขารุกตลาดหนักเลยนะครับมีโครงการนะครับมีเขาเรียกว่า มีแรงจูงใจแล้วกันนะครับ ก็คือสมัครวันนี้มีสิทธิ์รับฟรีค่าปรับปรุงร้านมูลค่าสูงสุด 200,000 บาท สมัครวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 นะครับจำนวนสิทธิ์ 300 ร้านค้าเท่านั้นนะครับ เฉพาะร้านค้าโชห่วยที่เลขท้ายบัตรสมาชิกแมคโคร 101 106 107 สาขานครราชสีมา นครราชสีมา ปากช่อง อุดรธานี ขอนแก่น แล้วก็ชุมแพ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ เงื่อนไขการพิจารณานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เดี๋ยวผมขึ้นจอตรงนี้ไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0679218 นะครับ 020679218 และเบอร์ 020679219 นะครับ แล้วก็ Line @buddymart นะครับ แล้วก็ Facebook Buddy Mart นะครับ ท่านสามารถที่จะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับสิทธิ์ปรับปรุงร้านฟรีตรงนี้ได้ ตัว Buddy Mart ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เป็นคล้ายๆถูกดีเลยนะครับผมก็สามารถนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในคลิปในช่องนะครับ โอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับของมิตรแท้ชุมชนเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ซึ่งเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็ ที่จริงนะเขาวางแผนวางโปรเจกต์ไว้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่คลอดโปรเจกต์นี้ก็คือจะมีน้อยคนมากที่ก่อนหน้านี้ที่จะรู้โปรเจกต์นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่เดินเข้าไปถามว่ามันจะมีโปรเจกต์อะไร คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิตรแท้ชุมชนไม่ใช่ มิตรแท้โชห่วยขออภัยนะครับ ก็ที่เรารู้จักกันดีนะครับ เกี่ยวกับที่ทาง makro นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ทาง makro ได้ทำขึ้นในชื่อว่าแบรนด์มิตรแท้ชุมชนนะครับ ก็ตัวนี้มันลักษณะการทำการตลาดเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไร ก็คือคู่แข่งนะคู่แข่งที่อยู่ใน position นี้ก็คือเป็นพวกโดนใจนะครับ ร้านนี้ขายดีเนาะลักษณะการตลาดแบบนี้นะครับ คือเน้นความเป็นเจ้าของนะครับ แต่ส่งสินค้าให้ถึงบ้านถึงหน้าร้านโดยที่เราไม่ต้องออกมานะครับ ซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวมิตรแท้ชุมชนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผุดโครงการขึ้นมาใหม่นะครับเพิ่งทำงานตลาดนะครับ แล้วก็มีบูธนะครับตั้งอยู่ที่ใน makro นะครับ น่าจะทั่วประเทศนะครับทุกสาขาทั่วประเทศในตัวจังหวัดนะครับครับก็มาดูคุณสมบัตินะครับของที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านมิตรแท้ชุมชนนะครับ ก็คือ1นะครับต้องการอิสระในการบริหารจัดการร้านค้านะครับ2มีใจพัฒนาและเปลี่ยนแปลงร้านค้าให้ทันสมัยนะครับ มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ข้อ 3 มีเงินทุนปรับปรุงนะครับ ร้านค้าหรือ renovate นะครับนั่นเองนะครับก็คือ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับแล้วอันนี้คือไม่รวมราคา 1 ถึง 2 แสนเนี่ยไม่รวมชั้นวาง แล้วก็ราคาสินค้าภายในร้านนะครับ อันนี้แค่ค่าปรับปรุงนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 4 มียอดขายเฉลี่ยต่อวันมากกว่า 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ข้อที่5ครับมีขนาดร้านค้าตั้งแต่ 32 ถึง 100 ตารางเมตรเลยทีเดียว เมื่อกี้พูดถึงยอดขายนะครับ 6,000 บาท ผมไม่แน่ใจว่าเขาบังคับยอดหรือเปล่านะ อันนี้คือเขาทำโบชัวออกมาอันนี้ผม พูดนะครับในส่วนที่หาข้อมูลมาได้แค่นี้นะครับ ส่วนเบื้องลึกอะไรต่างๆ นั้นก็ลองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ makro ใกล้บ้านท่านนะครับผมก็ ผมมองดูแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่ได้บังคับยอดหรอกเพราะว่ามันเป็นเงินลงทุนเราอะเนาะขายได้ไม่ได้มันก็เป็นทุนเราอะครับมันไม่เหมือนกับถูกดีถูกดีเนี่ยก็คือ ต้องบังคับยอดขายนะครับ10,000 บาทต่อวันอะไรอย่างนี้นะครับส่วน makro เนี่ยสินค้าเราลงทุนเอง ผมว่าไม่น่าจะนะไม่น่าจะบังคับยอดขายกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลองไปถาม makro เพื่อรายละเอียดเชิงลึกต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปแบบนะครับของร้านมีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันนะครับมี S มี M มี L นะครับขนาดไซส์ S นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ากี่ตารางแต่เขาบอกว่าหน้ากว้าง 4.2 เมตรนะครับเงินลงทุนเริ่มต้น 100,000 บาทนะครับปรับปรุงตามมาตรฐาน 40,000 แล้วก็สินค้าอุปกรณ์เสริมเพิ่มกำไรใน 60,000 นะครับต่อมาไซส์ M นะครับหน้ากว้าง 8.4 เมตรนะครับเงินลงทุนเริ่มต้น 150,000 บาทนะครับค่าปรับปรุงร้านตามมาตรฐานเนี่ย 70,000 บาทแล้วก็ค่าสินค้าอุปกรณ์เพิ่มเสริมกำไรเนี่ย 75,000 นะครับแล้วก็มาดูที่ไซส์ L นะครับหน้ากว้าง 10.35 เมตรนะครับ ค่าปรับปรุงมาตรฐาน ร้านเนี่ย 100,000 บาทแล้วก็สินค้าและอุปกรณ์เสริมกำไรนี่ 96,000 บาทนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเงินเริ่มต้นนะมันเป็นไปได้ว่าตามแปลนตามแบบแผนของร้านของเราเนี่ยมันอาจจะตามบริบทของเราเนี่ยมันอาจจะมีการเพิ่มอาจจะมีซอกมีซอยอะไรต่างๆก็คือ S เนี่ยเริ่มต้นที่ 100,000 M เริ่มต้นที่ 150,000 L เริ่มต้นที่ 200,000 บาทนะครับอันนี้ก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามหน้างานจริงนะครับมาดูสิทธิประโยชน์นะครับที่ท่านจะได้รับนะครับหลังจากที่เข้าร่วมเป็น partner กับ makro ภายใต้โครงการมิตรแท้ชุมชนนะครับก็คือณวันนี้นะครับสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพร้อมรับ 5 สิทธิพิเศษดังนี้นะครับข้อ1นะครับรับคำปรึกษา การจัดการร้านค้าปลีกนะครับฟรีนะครับข้อที่2นะครับออกแบบแผนผังและจัดร้านใหม่ให้นะครับให้มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับข้อที่3ติดตั้งป้ายชื่อร้านให้ฟรีนะครับก็คือชื่อร้านเราแล้วก็ภายใต้แบรนด์มิตรแท้ชุมชนนะครับห้อยตามมานะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับบริการส่งฟรี3ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ข้อที่5นะครับพิเศษนะครับอุปกรณ์เสริมเพิ่มกำไรลดสูงสุด 40% นะครับอันนี้นะครับตัวอุปกรณ์เนี่ย ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่ที่เขามาศึกษาทำร้านถูกดีนะแต่คือเขาศึกษาแล้วไม่โอเคนะครับกับทางร้านถูกดีก็พี่คนนี้แหละที่มาเล่าให้ผมฟังว่ามันมีโครงการมิตรแท้ชุมชนอยู่นะครับก็พี่เขาบอกว่าเนาะตัวเครื่องตู้แช่เครื่องโพสต์ไมโครเวฟตู้กาแฟสดเนี่ยก็คือ เรา 60% เขา 40% นะครับก็คือเป็นการเช่าหรือเป็นการซื้ออันนี้ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ลองไปถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่า 60% น่าจะเป็นเงินเราอ่ะอีก 40% น่ะเป็นของเขา เหมือนเขาออกให้ก่อนหรือว่าเขาเก็บทีหลังอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับมันต้องขออภัยนะครับในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนของนะครับอันนี้พี่เขาเล่าให้ฟังเนาะลงกับเขาน่ะต้องสั่งกับเขา 60% อีก 40% เนี่ยเราหามาเองได้นะครับก็สัญญาในการทำมิตรแท้ชุมชนนะครับ3ปีนะครับพี่เขาบอกว่า3ปีนะอันนี้เปลี่ยนแปลงยังไงเปลี่ยนแปลงไหมก็คือลองไปถามอีกดูอีกทีเพราะว่าพี่เขาให้ข้อมูลผมประมาณมีนาคม65ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไหมแล้วก็พี่เขาบอกว่าทาง makro เนี่ยมาทำร้านให้ในงบ 30,000 บาท ผมไม่รู้ว่ามาตกแต่งหรือว่ามาทำอะไรเนาะที่เขาว่าทำร้านเขาเอามาทำให้เรา 30,000 บาทก็คือเราต้องวางเงินเขาก่อนนะเขาถึงมาทำให้ส่วนโครงสร้างร้านอะไรเงี้ยก็คือเราเป็นคุณเราเองนะครับอันนี้ก็คือเล่าผ่าน คำพูดของพี่เขาที่เขาไปลงสินค้าคือเขาลงแล้วนะตั้งแต่มีนานะครับซึ่งโครงการนี้ยังไม่ประกาศนะครับชัดเจนนะอันนี้พี่เขาเล่าให้ผมมาฟังมาแบบนี้นะครับซึ่งในส่วนของตู้เนี่ยก็จะมีในพวกครัวชุมชนเลยด้วยนะครับครัวชุมชนเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของตู้แช่อาหารสดอะไรอย่างเงี้ยอาหารแช่แข็งอะไรประมาณนี้นะครับการลงตู้ครัวชุมชนเนี่ยผมยังไม่ได้ลงในตรงนี้นะครับก็มันน่าจะมีมาในแพ็กเกจนะครับเราก็สามารถไปถามเพิ่มเติมได้เนาะจากที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เรามาดู 8 ขั้นตอนนะเข้าร่วมเป็น partner กับมิตรแท้ชุมชนนะครับข้อแรกนะครับกรอกใบสมัครกับเจ้าหน้าที่แมคโครนั่นหมายความว่านะครับเราอาจจะ walk in นะครับเดินไปสมัครที่แมคโครสาขาใกล้บ้านของท่านนะครับก็สามารถเดินเข้าไปสอบถามได้ต่อมาข้อที่2นะครับรอนัดหมายเพื่อประเมินร้านค้านะครับ ข้อที่3นะครับรอผลพิจารณานะครับข้อที่4เซ็นสัญญาเข้าร่วมโครงการครับขั้นตอนที่5ก็คือร้านค้าคือมีการปรับปรุงนะครับมีการทาฝ้าทาสีคือปรับไฟอะไรให้มันแบบได้มาตรฐานของเขานะครับหลังจากนั้นปรับปรุงแล้วข้อที่6ก็คือทีมงานจัดร้านค้าแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์นะครับข้อที่7ปฐมนิเทศร้านค้าและข้อที่8ก็คือเปิดร้านอย่างเป็นทางการนะครับผมก็มีหลายร้านค้าหลาย partner นะครับ ทั่วประเทศนะครับที่เข้าไปร่วมที่เห็นผ่านสื่อโซเชียลบ้างแล้วก็เห็นผ่านตาบ้างนะครับผมก็ ใกล้บ้านผมก็มีนะครับที่เข้าร่วมโปรเจกต์กับมิตรแท้ชุมชนนะครับตัวมิตรแท้ชุมชนเนี่ยครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่พอมีทุนนะครับพอมีทุนในเรื่องของการลงของการปรับปรุง renovate อะไรต่างๆนะครับก็คือของจะเยอะจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับทุนเรานะครับก็เหมาะสำหรับนะครับคนที่ไม่มีเวลาไปซื้อของนะครับแล้วก็ยังต้องการกลิ่นอายความเป็นโชห่วยต้องการความเป็นเจ้าของ 100% ไม่ต้องไปแบ่งกับใครเหมือนถูกดีนะครับแต่ทุนก็ทุนเรานะก็คือไม่ต้องแบ่งกับอะไรกับใครกำหนดราคาขายได้เองนะครับมีของมาส่งถึงหน้าร้านเลยมีที่ปรึกษานะครับในเรื่องของการทำร้านนะครับแต่มันก็มีข้อผูกมัดนะครับในเรื่องของสัญญาว่าด้วยเรื่องของธุรกิจนะครับมันก็มีข้อสัญญาผูกมัดวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับก่อนที่จะเข้าร่วมนะครับก็เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อยู่ที่แม็คโครใกล้บ้านท่านนะครับผมทุกสาขาเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนนะครับผมก็ยังสนับสนุนการทำเองดีที่สุดนะครับไม่ต้องผูกมัดกับใครไม่ต้องไปผูกสัญญากับใครไม่ต้องคอยรับปัญหาจุกจิกที่เกิดขึ้นนะครับอย่างดราม่านะครับหลายๆอย่างที่ผมทำถูกดีก็คือมีดราม่าเยอะมากนะครับผมก็ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการปัญหาจุกจิกเหล่านี้ก็ มิตรแท้ชุมชนก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งก็ลองพินิจพิจารณาดูนะครับว่าชอบกับแบรนด์ไหนนะครับทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับชุมชนท่านด้วยแล้วก็ บริบทเงินทุนนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลนะครับให้ถี่ถ้วนนะครับก่อนเข้าร่วมเป็น partner กับแบรนด์เหล่านี้นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็นำสาระดีๆนะครับมาฝากไว้เพียงเท่านี้ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับผมไม่ได้ทำเองนะครับผมแค่ ผ่านไปเจอนะครับ ไปศึกษามาตามที่ผมศึกษาได้นะครับ แล้วก็มาเล่าลงช่อง YouTube ตรงนี้นะครับผมก็คงให้ความละเอียดได้ไม่มากพอเท่ากับเจ้าหน้าที่ของทางแม็คโครนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ สามารถนะครับเข้าไปสอบถามเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ คือวันนี้ผมมีหน้าที่แค่มาบอกกล่าวนะครับ มาเล่าให้ฟังว่ามันมีโครงการแบบนี้อยู่นะ อะไรอย่างประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ